สำบายดีพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ไทยศรีสะเกษคึกคืนคักเนาะพ่อพญา
แม่น มายามใดก็ยามนั้น
แม่น
พุ่นน่ะเบิ่งจ้องสีทองสลัง
พี่น้องให้การต้อนรับบักอย่างดี
จำปูสาดเด้
คึกคืนขนาด มื้อแลงจั่งใดอาญะแท้
แม่น มายามใดเบิ่งยามนั้น
<laughs> หลายคักหลายคัก
กันบ่ เจ๊ก แกเขาเอาเสาแข็งใส่มันก็สิปลิวแล้วเนาะ ลมมันพัดแห้ง
เออเลยได้
<laughs> ไอ้แม่ท่านได้เมียอยู่
ผู้เฒ่านี่เอาเลยเด้อนั่งนี่
เขาเมื่อออกมาเขาย้ายศาสตร์หนี้
จ้า ฮะเขาสิย้ายศาสตร์หนีแล้วว่าติ
เขาย้ายหนีแล้วว่าหัน
นั่นจั่งซั้นแล้ว
ก่อนนี่นั่งก่อน
โอ้ผู้ใหญ่ก็ย้ายเนาะแม่เนาะ
เออไปข้าวเดียวออกมาย้ายศาสตร์กันหนีเหรอ
เนาะ
ของเท้าไปเด้
เขาจะย้ายเขียนไว้สิ
ว้าย
ถ้าไปล่ะเขาย้ายไปดึงเอากลับมาบางหันเขาเอาอันนี้มา
อีแม่มาปูไว้ว่า มีผู้มาย้ายว่าซั่น
ว่าแต่สิได้ดีบ่แม่น
ผู้มาย้ายก็มาย้ายสาดกันหนี
มองมันนอนนี่ได้เปรียบนี่มันสูงๆเลยนี่
มันเบิ่งบ่ถึกบ่ตรง
นั่นเด้ เออก็ให้เดี๋ยว
มันบ่ตรงคันปูซื่อนี่บ่ตรง
แล้วยายพูดมันว่าเจ้าปูไว้ให้เพิ่นแล้ว
ตายแล้วเนาะ
ปูแล้ว
<laughs>
เสื้อหมาล่ำสีล่ำสีกันตายละบ้าน
เออ
เดียวเดียว
ส่วนหมอลำลำก็ญาติหม้องกันพอแห้งแล้วว่าติแม่
โอ้ย
ย้านได้ตีกัน ญาติหม้องสาด
ย้อนย้ายศาสตร์กัน
<laughs> ย้อนย้ายสาดกันนี่แม่ว่าบ่ทันได้หนีอยู่มาย้าย สาดกันหนีแล้ว
พวกย่างเขาบ้านย้ายศาสตร์กันตีกันตายกันย้อนย้ายศาสตร์
<laughs>
เอานานนะมันก็ได้เปรียบเขา
เวทีสิออกมาอีกแล้ว
ออกมาบ่หลายดอกจ้าฟ้อหน้า จ้าแม่นก็สิประมาณล้อรถหลังนี่ล่ะ สวัสดีค่ะเจ๊โฮม
ค่ะ สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์คนเก่ง
<laughs>
ฝากช่องนะ
ฝากช่องไหนเนาะ
ฝากช่องเจ๊โฮมนะเพิ่น Official ด้วยเด้อจ้าเธอซอยกดข่าวชมให้ยายโฮมเป็นกำลังใจให้ยายโฮมด้วยนะคะ
จ้า ซอยยายโฮมเด้อพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้ยายโฮมหน่อยนะคะ
ยายโฮมหรือเจ๊โฮมก็
เจ๊โฮมจ้าชื่อช่องชื่อเจ๊โฮมลำเพลิน
เจ๊โฮม
Official นะคะ
ลำเพลิน Official กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊โฮมนี่เด้อพี่น้อง
ฝากด้วยนะจ้า FC พยยุทธ จ้าฝาก FC นะ
เดี๋ยวนี้ได้เท่าใดบ่จักหมื่น
อ่านนั้นก็30,000
30,000ของพ่อยุทธก็บ่หลายดอก
30,000 นั่น 30,000 sub นี่ว่ามัน30,000 บาท <laughs> 30,000 sub
ของพ่อยุทธก็บ่หลายดอก
เป็นแสนแล้วแม่นเหรอ
บ่ 80,000 กว่าหนึ่ง
แล้วเจ้าหน้าก็ได้รับแสน
<laughs> คุณผู้หนึ่งเสียสีส้มอยู่ทางหลังคุณพี่น้อง
จ้าสู้นี่สู้นี่บ่ค่อย
อันนั้นของอันเจ๊ก่อนได้เท่าใดล่ะบ่
ช่องน้อยช่องน้อยถามเราเบิ่ง
เดือนละร้อยกว่า
ฮะ
เดือนละร้อยกว่า
บ่แม่นผู้ติดตามแหม
sub ไหม sub ไหม
หมื่นกว่า
เอาคือสิน้อยกว่าเจ๊โฮมแท้
อืม
ไปก็เล่าไหม ไปก็เล่าตั้งอันเก่าเห็นไหม
อืม ไปเลยพายเลย
ก็หัวแต่มาทายว่างั้น อุ๋งอิ๋งมาคือกันแหละ แต่กี้กัน
เอาบรรยากาศศาสตร์อันนี้อันนี้อำเภออย่างนี้
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสารคาม <laughs> ศรีสะเก
แม่น จ้าสารคามนั่นล่ะ
ษ โอ้ยก็ละกะหลงหาแล้ว
เจ๊โฮมว่าจังหวัดสารคามบัดนะว่า
โอ้ย กำลังสิออกมาศรีสะเกษออกศรีสะเกษออกสารคามซ้ำขอโทษหลายๆด้วยจ้า
จ้านี่เด้เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ว้าสาวสวย
นี่ FC พออยู่กับ FC บอสโจกับอันน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอิงจ้า
เพิ่นว่าเพิ่
ป้าสาวสวยค่ะ
นสิตัดสุดว่าติ
แม่นค่ะชุดประจำจังหวัดค่ะ
ตัดสุดให้ประจำจังหวัดให้ว่า
อื ม
ค่ะ
ซั่น
ดี
ป๊าดคือสิงามเนาะอีหลาสิคือสิได้
ค่ะ
โอ้สิตัดสุดมาอีหลานวะ
ใส่สุดงามเนาะ
แม่นค่ะวัดโตแล้วมื้อนั้นมื้อเพิ่นมาโรงเรียนนั่นค่ะวัดตัวแล้วก็จะตัดของมันเป็นผ้าสีประจำจังหวัดน่ะนะ
อื มจ้าจ้าจ้า
อยู่ศรีสะเกษเลย
โอ้ย
ค่ะหนูอยู่บ้านนี้เลย
สิ
เราอยู่บ้านนี้เลย
อา ศิษย์เก่าโรงเรียนนี้แหละ
เออเป็นครูก็เป็นอย่างนี้
บ่ค่ะเราเป็นช่างช่างตัดผ้า
ไปใส่ตัดสูทให้เสริมสวย
โอ้เป็นช่าง
ค่ะ
สร้างตัดสูท
ตัดชุดค่ะในบ้านห้องเสื้อตู่ดีไซน์ค่ะ
โอ้
อืม
ค่ะ
ฝาก
อยู่ในเมืองศรีสะเกษเลย
เด้อพี่น้องเด้อฝ
บ่ค่ะในบ้านนี่
เออ
าก
ค่ะในบ้าน
ในบ้าน
สนับสนุนผู้ใดอยากตัดสุด
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
FC ก็คันอยากตัดสุดให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็
จ้ะ
ห้
นี่นะจ้า
ห้องเสื้อตู่ดีไซน์
องเสื้อตู่ดีไซน์เด้อพี่น้องเด้
ห้องเสื้อตู่ดีไซน์นะ
อ
หรือว่าหมอลำอยากตัดสูทหรือว่าไผก็ได้
คะผู้ใด จะสนับสนุนตัดสูทให้อีหลาอุ๋งอิงนะคะ
แม่นพระเอกนางเอกอยากตัดก็มาตัดนำเพิ่นเด้อพี่น้อง
ค่ะ
โทรได้นะคะติดต่อได้นะ
สนับสนุน
เดี๋ยวขอตัวนะคะเพราะว่าสิมาขายบัตรให้เขา
คะ
จ้
เจ้าค่ะสวัส
โอเคค่ะ
า
ดีค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวถามอัน
ะ
โรงเรียนเรามี Wi-Fi
มี เดี๋ยวนะคะ
บ่ บ่รู้จัก อันเน็ตช้า
แม่ ครูบางคนก็ไปแล้วบ่ได้
เน็ตช้าแรง
เดี๋ยวจั่งใดสิถาม <laughs> ถามให้
<laughs> ถามไผน้อเนาะจ้าถามให้แหน่เด้อเน็ตช้าแรงโหลดแต่โดนแล้ว
ค่ะ
เมื่อเดี๋ยวพ่อแดดมาได้นะคะแต่ว่าเวทีอยากร่วมซ้ำจักหน่อยนะคะเพราะว่า
ว่าแต่ได้ 20% บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ย พี่น้อง สะออนจั่งใดก็อายะแท้มื้อนี้
บรรยากาศปูสาดอีกแล้ว
บรรยากาศคึกคื้นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยงยุทธ ลำเพลิน Official นี่เด้อพี่น้อง ให้เราได้ ให้พ่อยุทธได้แสนซับเร็วๆ พี่น้องอยากเห็นเราไห้ บ่สิแกล้งอีหยัง ให้พ่อยุทธไห้เบิ่ง <laughs> ที่เฮากะได้ 60-70% แล้วล่ะพี่น้อง เดินทางไกลแฮงมื้อนี้ บรรยากาศ โอ้ย เมื่อยแอแลพี่น้อง เดินทางไกลแฮง 300 กว่าโล โคราช ศรีสะเกษ ผู้หนึ่งก็ไปนั่งอยู่เทิง นั่งอยู่สูงแท้เนาะ ตัวตึง เอาสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง